สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพรทิพย์ ชาแนลนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมฟาร์มคุณกิ่งนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟาร์มคุณกิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เป็นฟาร์มเป็ดไข่คุณกิ่งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเป็ดส่งเสียงร้องชัดเจนนะคะ เป็ดส่งเสียง อู้ ไข่เป็ดเยอะแยะเลยทุกคน โอ้โห เข้าตรงไหนอะ เข้าตรงไหนเอ่ย เปิดประตูหรือยัง ดูสิ ยังไม่เปิดประตูนะ เดี๋ยวไปเข้าอีกด้านหนึ่ง นี่มีพริก มีไข่เป็ดเยอะแยะเลย ฮะ เหรอ ในคอกเป็ดก็จะมีไก่งวงด้วยนะคะ มีไก่งวง ไก่ต๊อก มีห่านด้วยนะทุกคน นี่มีห่านด้วยนะคะ เขาก็กำลังรับประทานอาหารเช้ากันอยู่นะทุกคน อันนี้เราให้อาหารเช้าเขายัง กำลังเหรอ
ยังครับ
อ๋อ กำลังจะให้อาหารเช้านะคะ วันหนึ่งก็จะให้อาหารอยู่สองครั้ง เอาใส่กะละมังไว้เลยนะ เดี๋ยวเขาก็จะมากิน เสียงดัง ค่อนข้างเสียงดังนิดนึง อ๋อ เจอพี่กิ่งแล้ว เหลืองๆ นี่เจอพี่กิ่งแล้วนะคะ วัยรุ่นสร้างตัวนะคะ เฮ็ดหยังอันนั้น เอาน้ำใส่ทำอะไรเหรอ อ๋อ อันนี้เอาน้ำมาให้เป็ดกิน ไปดูไข่ดีกว่า เราต้องเดินระวังนะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างจะลื่น ขี้สีกเยอะนะคะ ใส่ไข่มันดี อ๋อ เหรอมันอ๋อมัน อ้าวมันไข่เฉพาะตรงนั้นเหรอทำไมเขารู้ที่ไข่เหรอ อ๋อตอนเย็นเขานอนตรงนั้นใช่ไหมเขาก็จะมันเข้ามาแล้วกิ่ง หมา เอามันออกไป ระวังมันกัดเด้อ และตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณที่เราจะเก็บไข่เป็ดแล้วนะคะ เป็ดเขาก็จะขายไว้บริเวณนี้นะ
Okay.
นี่นะคะ ไข่เป็ด ไข่เป็ดเยอะแยะเลย นี่ นี่นะ นี่นะ ดู ให้ดูไข่เป็ด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ ไข่เป็ดเยอะแยะเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมานับกันว่าเรา จะได้ไข่เป็ดกี่ฟอง